ซึ่งเขาไม่ต้องการยุบมันมีหมอหอที่กระหายอำนาจอยู่ และกระหายบทบาทให้ตนเองเนี่ยมีงานที่สำคัญทำปกครองประชาชนต่อไปและมันบังเอิญมันมีรัฐบาลที่ล้มเหลวโดยสิ้นเชิง
วัคซีนที่เข้ามาเมื่อวันศุกร์วันเสาร์ที่แล้วนะครับ จากซีโนแวคอีก 1 ล้านโดส ขณะนี้อยู่ในขบวนการการตรวจสอบคุณภาพทางห้องปฏิบัติการ คาดว่าน่าจะเสร็จภายใน 2-3 วันนี้
วันนี้เรามีการนำแมสมาแจกที่ไหนบ้างครับ
วันนี้เรานำแมส ตระเวนไล่แจก ทั่วในเขตพื้นที่สน.ดอนเมืองในเขตชุมชนทุกที่ครับ
นะครับ คนมีเงิน มีอำนาจมีวาสนาแต่ปรากฏใช้เงินใช้ทองไปในทางที่ไม่ได้มีสำนึกต่อส่วนรวม รัฐมนตรีก็ติดหน้าห้องก็ติดอะไรต่างๆซึ่งรัฐมนตรีท่านก็บอกว่าท่านไม่ได้ไปมานะแต่หน้าห้องน่าจะไปหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่ความเชื่อของหม่อมปลื้มเนี่ยนะก่อนหน้านี้เขาก็เชื่อว่าโรงเรียนห้ามหยุดหยุดทำไมนะฮะ ซึ่งปัจจุบันความเชื่อเหล่านั้นก็ถูกลบล้างไปตามลำดับด้วยเหตุและผลและคนที่ติดโควิด -19 ก็ออกมาพูดเองว่าพวกเขาเข้าใจผิด บางคนถึงขั้นสั่งเสียก่อนตายว่าเขาคิดว่าเรื่องโควิด -19 เป็นเรื่องโกหกแต่พอรู้อีกทีติดโควิด -19 ก่อนที่จะเสียชีวิตก็ได้ทำคลิปไว้นะซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นคือประเด็นที่1นั่นสรุปโควิด -19 ในเชิงงานสังเคราะห์ของจริงนะไม่ใช่ของเล่น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของโควิด -19 คำถามที่ถูกถามว่าสถานบริการ2แห่งนะครับที่ย่านทองหล่อที่ผู้จัดการนะครับชื่อคันชิตแล้วก็ชัชวาลที่ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายไปมีโทษจำคุก2 เดือนโดยไม่รอลงอาญาซึ่งเป็นผู้จัดการของร้านดังกล่าวเนี่ยนะฮะปรากฏว่าถูกดำเนินคดีตามกฎหมายศาลจำคุกรอโดยไม่รอลงอาญาไปแล้วทำไม นะคำถามคือทำไมเจ้าของไม่ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายตำรวจเนี่ยทำไมไม่จับเจ้าของเจ้าของต้องมีความผิดนะตอนนี้ก็จะมีการดำเนินคดี เพิ่มเติมนะว่าจะปิดสถานบริการนี้เป็นระยะเวลา5 ปีขณะเดียวกันก็มีการย้ายผู้กำกับทองหล่อออกไปตำรวจก็ติดโควิด -19 ด้วยนะครับสถานการณ์โดยรวมโควิด -19 ขณะที่รายงานข่าวเนี่ยตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ก็รวมๆแล้วเกือบ 1,000 รายซึ่งสถานการณ์เรียกว่าหนักขณะเดียวกันก็มีคลิปไวรัลกลับมาอีกรอบของหม่อมปื้มบอกว่าไอ้โควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันของปลอมไม่ใช่ของจริงไม่ใช่เกิดขึ้นจริงไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และกระบวนการสังเคราะห์กันครับ
ใน 1,000 แปลว่าติดเชื้อ 10,000 ตาย 10 แปลว่าอัตราการตายเนี่ยนะฮะเท่ากับ 0.1% 0.1% แปลว่าอัตราการตาย ไม่ได้มากไปกว่าเผลอๆน้อยกว่าไข้หวัดใหญ่ ทำไมเขาไม่บอกคุณ เพราะถ้าเขาบอกคุณเขาในที่นี้คือสบคและแพทย์สายเหี่ยว และผู้อำนวยการสบคพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะถ้าเขาบอกคุณเนี่ยนะฮะเขาจะต้องยุบหน่วยงานสบคเลยโดยทันที ซึ่งเขาไม่ต้องการยุบมันมีหมอหอที่กระหายอำนาจอยู่ และกระหายบทบาทให้ตนเองเนี่ยมีงานที่สำคัญทำ ปกครองประชาชนต่อไปและมันบังเอิญมันมีรัฐบาลที่ล้มเหลวโดยสิ้นเชิงในการบริหารเศรษฐกิจประเทศ จนรัฐบาลนี้ต้องโทษโควิดกับทุกสิ่งทุกอย่างไม่สามารถโทษตนเองได้เพราะฉะนั้นเขาต้องรักษาเลี้ยงไข้โควิดต่อไป และนั่นนั่นแหละคือความเลว
เช่นเดิมนะครับผมขออนุญาตเริ่มด้วยสถานการณ์เรื่องวัคซีนนะครับหลายท่านคงทราบนะครับว่าเราได้รับวัคซีนมาขณะนี้เนี่ย2ล็อตโดยเฉพาะของซีโนแวคล็อตแรกตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วก็ล็อตที่2เนี่ยตอนเดือน มีนาเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีวัคซีนที่เอาไปกระจายแล้วใน77จังหวัดก็คือทุกจังหวัดของประเทศไทยแล้วประมาณ1ล้านโดสนะครับขณะนี้ยอดฉีดเมื่อวานเป็นวันหยุดนะครับก็ยังฉีดกันอยู่นะครับฉีดไป 14,656 โดยเป็นผู้ที่ได้รับเข็มแรก 12,000 เป็นผู้ที่รับเข็มที่2 1,800 อย่างที่ทราบนะครับว่าวัคซีนเราคนหนึ่งจะต้องฉีด2เข็มหรือ2โดสเพราะฉะนั้นการที่เรามีวัคซีนอยู่1ล้าน โดสหรือ1ล้านเข็มก็แปลว่าเราจะต้องฉีดให้กับคน 500,000 คน นะครับเพราะว่าถ้าเราฉีดเข็มหนึ่งแล้วเราไม่เผื่อเข็ม2มันจะทำให้ภูมิคุ้มกันขึ้นได้ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ยอดสะสม เรามีการฉีดวัคซีนไปแล้ว 570,052 โดสหรือเข็มนะครับและมีผู้ที่ได้รับวัคซีนครั้งแรกเข็มแรกไป 498,791 และเข็มที่2 71,261 นะครับก็ทุกอย่างเป็นไปตามแผนเป้าหมายแล้วก็อย่างที่ได้นำเรียนหลายครั้งนะครับศักยภาพการฉีดของเราไม่มีปัญหาหลายท่านสงสัยว่าน้อยแต่ถ้าดูจำนวนวัคซีนที่เรามีนี่ถือว่าเราฉีดได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างที่เคยยกตัวอย่างหลายหนนะครับว่าที่ภูเก็ตแค่อาทิตย์เดียวเขาฉีดได้ 90,000 กว่าราย จากวัคซีนที่เขามี 100,000 เข็ม 100,000 โดสอย่างนี้เป็นต้นนะครับสำหรับประการที่2วัคซีนที่เข้ามาเมื่อวันศุกร์วันเสาร์ที่แล้วนะครับ จากซีโนแวคอีก 1 ล้านโดสขณะนี้อยู่ในขบวนการการตรวจสอบคุณภาพทางห้องปฏิบัติการคาดว่าน่าจะเสร็จภายใน 2-3 วันนี้จากนั้นก็จะได้มีการเร่งกระจายไปแล้วก็ให้ฉีดต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นก็คงขออนุญาตนำเรียนว่าการฉีดทุกอย่างเป็นไปตามแผนแล้วก็ถ้าแผนสำคัญของเราก็คือตอนที่เรามีวัคซีนอีก6 ล้านโดสถึง10 ล้านโดสต่อเดือนตอนเดือนมิถุนาก็จะมีการฉีดอย่างครอบคลุมทั่วประเทศกว้างขวางขึ้นไปนะครับ
ครับก็เนื่องจากว่าปัจจุบันณ ตอนนี้เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ เรา มาตรการของทางรัฐบาล แต่ละจังหวัดมีมาตรการในการ ให้พี่น้องประชาชนกลับบ้านบางจังหวัดมีเงื่อนไขทำให้บางคนเนี่ยไม่ได้กลับบ้านนะครับ ทางตำรวจสน.ดอนเมืองร่วมกับคตตร.เลยเล็งเห็นว่า พี่น้องประชาชนที่ยังอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครที่ไม่ได้กลับบ้านก็อาจจะเกิดความเครียดขึ้นบ้าง เราจึงนำกิจกรรมนี้มาเพื่อให้ความรู้นะครับ เพื่อให้พี่น้องที่อยู่ที่กรุงเทพนะครับจะได้นำความรู้เป็นไปเป็นเกราะในการป้องกันตัวเองนะครับ
วันนี้เรามีการนำแมสมาแจกที่ไหนบ้างครับ
วันนี้เรานำแมส ตระเวนไล่แจก ทั่วในเขตพื้นที่สน.ดอนเมืองในเขตชุมชนทุกที่ครับ
นะครับ คนมีเงิน มีอำนาจมีวาสนาแต่ปรากฏใช้เงินใช้ทองไปในทางที่ไม่ได้มีสำนึกต่อส่วนรวม รัฐมนตรีก็ติดหน้าห้องก็ติดอะไรต่างๆซึ่งรัฐมนตรีท่านก็บอกว่าท่านไม่ได้ไปมานะแต่หน้าห้องน่าจะไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ว่ากันไป ก็อยากจะให้รัฐมนตรีอะไรต่างๆนี่ก็แสดงความรับผิดชอบกันบ้างนะ เห็นมีรายงานข่าวบอกมีรัฐมนตรีบางคนบอกท้าเลยเก่งจริงก็มาเป็นรัฐมนตรีสิบางคนก็บอกเก่งจริงให้ลาออกเลยเขาจะไปเป็น นะครับเราก็ไม่รู้ว่าข่าวจริงข่าวเท็จอะไรเต็มไปหมดทางโซเชียล นะครับนะครับผู้กำกับทองหล่อไปแล้วประเด็นต่อไปคือทำยังไงจะหาตัวจริง นะเจ้าของผับตัวจริงนะครับเอามาลงโทษให้ได้นะครับก็ฝากไว้ นะก็ฝากนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องไปหามาผู้กำกับ ต้องไปหามานะครับ ว่าใครคือเจ้าของผับตัวจริงผมว่าตำรวจรู้อยู่แล้วรู้อยู่แก่ใจว่าใครคือเจ้าของผับ เพราะเท่าที่ผมทราบติดตามข่าวเนี่ยเขาบอกตำรวจเขาไปเที่ยวที่นี่ นะตำรวจก็ไปเที่ยวที่นี่ไปพักผ่อนไปอะไร นะครับเพราะมันเป็นผับใหญ่แล้วก็อยู่มานานแล้ว คนใหญ่คนโตก็มาแล้วน่าเชื่อว่าตำรวจอาจจะไปรับรองอะไรด้วยหรือเปล่า นะครับแต่ใครจะรับผิดชอบใครจะ ยอมครับ เรื่องแบบนี้นะครับก็ไม่ค่อยมีใครยอมรับ
รีวิวขั้นตอนการบินมาเชียงใหม่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ ที่สนามบินคือคนน้อยลงมากค่ะ แล้วก็ที่นั่งว่างเยอะเลย เป็นขั้นตอนที่ต้องทำนะคะ อย่างแรกก่อนออกเดินทางนะคะ ให้ลงทะเบียน CM ชนะค่ะ เข้าไปที่ www นี้ตอบคำถามให้ครบตามจริงเลยค่ะ ก็จะมีให้กรอกข้อมูลที่พักนะคะ ข้อมูลวันเดินทางไปและข้อมูลของคนที่ไปด้วยกันค่ะ หลังจากบันทึกข้อมูลก็จะมี SMS ส่งมาให้เราค่ะ พอมาถึงเชียงใหม่ก็กดที่ลิงก์แล้วโชว์ข้อมูลให้เจ้าหน้าที่ดู อันนี้เป็น2แอปที่ต้องโหลดไว้นะคะ เพื่อใช้ยืนยันว่าเราไปไหนมาบ้างค่ะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยค่ะ แค่โชว์ข้อมูลที่เรากรอกไว้นะคะ หลังจากนั้นก็เดินทางเข้าที่พักได้เลยค่ะ ตามที่เขาแจ้งไว้นะคะ คือเราจะอยู่ได้แค่ในที่พักตามจำนวนวันที่เราอยู่เชียงใหม่เลยค่ะณตอนนี้รถน้อยมากเลยค่ะ คนก็น้อย คาเฟ่และร้านอาหารส่วนใหญ่ปิดค่ะ ยังไงก็อยู่ได้แค่ที่พักค่ะ
ยอดโควิด -19 ยังคงพุ่งสูงขึ้นนะครับเกือบ 1,000 รายแต่ก็ดีกว่าวันก่อนนะครับดีกว่าวันที่เมื่อวานนี้นะครับที่สถานการณ์นั้นก็900กว่ารายตอนนี้ก็ถือว่าดีขึ้นนะดีขึ้นกว่าเดิมพอสมควรในเชิงสถิติจะใช้เวลานานไหม นะครับก็ประมาณปลายเดือนนะครับ เมษายนสถานการณ์ก็จะเริ่มดีขึ้นถ้าวางหลักเนี่ยก็ดูวิธีการดูก็14วันนะครับ เราจะเห็นยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ทั้งหมดนะจากนั้นการแพร่ระบาดก็จะเบาลงตามลำดับโดยส่วนใหญ่ผู้ติดเชื้อโควิด -19 มาจากทองหล่อมาจากสถานบริการที่เชียงใหม่คือไปเที่ยวทองหล่อมาแล้วก็มาเที่ยวสถานบริการที่เชียงใหม่จากนั้นก็เกิดการแพร่ระบาดโควิด -19 ไปทั่ว ใน เชียงใหม่นี่ก็จะกลับกลายเป็นส่วนของนักเรียนนักศึกษา เป็นนักศึกษาส่วนใหญ่เลยนะฮะที่ของมช.ไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์หลังจากที่ จบการศึกษานะปิดเทอมพอดีจะขึ้นชั้นปีใหม่ผมก็จบการศึกษาก็ไปเที่ยวเฉลิมฉลองสิ่งที่ตามมาก็คือว่าติดโควิด -19 นะครับต้องใช้หอประชุมของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นที่กักโรคนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ประเมินว่าตัวเลขผู้ติดเชื้ออาจจะถึง 7,000 คน นะครับที่ผ่านมามีการประเมินว่าการติดเชื้อโควิด -19 จะมากถึง 3.6 แสนคนและหมอบางคนบอกว่าจะถึง 4 แสนคน นะครับขณะเดียวกันเนี่ยก็มีคลิปกลับมาอีกรอบผมมองปื้มว่าเนี่ยมันเป็นอำนาจของรัฐบาลนะรัฐบาลเนี่ยเจตนาทำไม่ใช่เรื่องจริงโควิดไม่ใช่เรื่องจริงอาจจะเป็นคลิปเก่าที่ถูกเอามาเผยแพร่อีกรอบหนึ่งนะ ซึ่งก็กำลังถูกส่งแชร์ไปทั่ว นะครับในเรื่องของการแสดงความคิดเห็นเรื่องของสถานบริการย่านทองหล่อนะคริสตัลกับอีกสถานที่หนึ่งเนี่ยก็ปรากฏว่าผู้กำกับโดนย้ายไม่พอ นะครับก็มีข้อเรียกร้องว่าทำไมตำรวจไม่ดำเนินคดีกับเจ้าของธุรกิจหรือว่าเป็นเจ้าพ่อใหญ่หรือเปล่า นะครับหลังจากชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ออกมาแถลงนะครับพลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีก็ขู่ว่าถ้าไปกล่าวหาว่า นะผับเหล่านั้นเป็นตึกไทยคู่ฟ้าสองมีความผิดตามกฎหมายไหมถ้ามีความผิดตามกฎหมายก็จะให้ดำเนินคดีกับชูวิทย์ชูวิทย์ก็บอกไม่กลัวนะครับเพราะว่าเขาพูดความจริงนะแต่อย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้ชูวิทย์ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าชูวิทย์ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับเพราะถ้าชูวิทย์อยู่ที่เกิดเหตุชูวิทย์ต้องติดโควิด -19 เป็นที่เรียบร้อย สำหรับงานสังเคราะห์ต้องแบ่งเป็น 3-4 ประเด็นนะฮะต้องค่อยๆเอาทีละอันทีละอันทีละทานอันออกมา <coughs> นะครับสำหรับ ชุดความคิดของหม่องปลื้มก่อนที่บอกว่าโควิด -19 เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงมันเป็นแค่ความเชื่อ นะครับที่เกิดขึ้นต้องการมีอำนาจของศบคคนบางส่วนต้องการมีอำนาจใช้อำนาจของศบคเท่านั้นที่ควบคุมประชาชน หลักคิดนี้เกิดขึ้นที่ไหนมาก่อนเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาเกิดขึ้นในฝั่งของสหภาพยุโรปนะครับมีโดยเฉพาะวัยรุ่นผู้ที่เรียกร้องประชาธิปไตย โดยมีหลักพื้นฐานลึกเข้าไปเกี่ยวข้องกับอันโตนิโอ กัมชีนะครับเป็นนักทฤษฎีที่บอกว่าเสรีภาพภราดรภาพที่เขาพูดถึงเนี่ยนะฮะหรือ democracy หรือประชาธิปไตยเนี่ยหลักคิดเนี้ย ส่งผลทำให้คนอเมริกันชนโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นทั้งหลายไม่ยอมรับไม่ยอมฟังจัดปาร์ตี้ตามปกติ จนเป็นที่มาของการติดโควิด -19 อย่างหนัก หนักมากจนเป็นอันดับหนึ่งของโลก ปัจจุบันหลักคิดนี้นะครับ ถึงขั้นเคยประกาศที่จะไม่สวมหน้ากากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เคยประกาศนะตอนสมัยเป็นประธานาธิบดีบอกว่าจะไม่สวมหน้ากากหน้ากากไม่มีความจำเป็น นะคนสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะผู้นิยมชมชอบในประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยค่อนประเทศเนี่ยก็เอาด้วย จนเกิดการแพร่ระบาดครั้งใหญ่ปัจจุบันโควิด -19 ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีคนตายมากกว่า 500,000 คนมากกว่าการตายในสงครามโลกครั้งที่2ที่มีการเอาอเมริกันชนไปทำสงครามด้วยซ้ำไป นะครับจนเป็นที่มาของการเหยียดสีผิวนะครับปัจจุบันเกิดการเหยียดสีผิวเกิดขึ้นแต่ไม่ใช่เป็นคนดำอย่างเดียวนะครับเป็นเรื่องของคนเอเชียนะครับมีการเหยียดสีผิวของคนเอเชียมีการทำร้ายมีการฆ่าคนเอเชีย เชื้อสายอเมริกันมากขึ้นทำไมเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นเพราะคนสหรัฐอเมริกาเชื่อว่าการแพร่ระบาดโควิด -19 เกิดจากคนเอเชียก็เลยไปทำร้ายเพราะคิดว่าเหตุการณ์ทั้งหมด มันเกิดขึ้นจากคนจีนคนเอเชียเขาก็เลยไปทำร้ายคนเหล่านี้ถือว่าเป็นคนที่ทำให้ประเทศเขาพังนะฮะก็เป็นความเชื่อแต่ความเชื่อของหม่อมปลื้มเนี่ยนะก่อนหน้านี้เขาก็เชื่อว่าโรงเรียนห้ามหยุดหยุดทำไมนะฮะ ซึ่งปัจจุบันความเชื่อเหล่านั้นก็ถูกลบล้างไปตามลำดับด้วยเหตุและผลและคนที่ติดโควิด -19 ก็ออกมาพูดเองว่าพวกเขาเข้าใจผิด บางคนถึงขั้นสั่งเสียก่อนตายว่าเขาคิดว่าเรื่องโควิด -19 เป็นเรื่องโกหกแต่พอรู้อีกทีติดโควิด -19 ก่อนที่จะเสียชีวิตก็ได้ทำคลิปไว้นะซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นคือประเด็นที่1นั่นสรุปโควิด -19 ในเชิงงานสังเคราะห์ของจริงนะไม่ใช่ของเล่น ประการที่ นะครับ เรื่องของเจ้าของสถานบริการ เจ้าของสถานบริการถามว่าทำไมไม่จับกุมเจ้าของสถานบริการนะไปดูพระราชบัญญัติสถานบริการพุทธศักราช 2527 ปรับปรุงแก้ไขเมื่อปี 2551 ในสมัยพลเอกชวลิตยงใจยุทธเป็นนายกรัฐมนตรี มีการปรับปรุงแก้ไข นะครับพระราชบัญญัติสถานบริการนะฮะโดยการขึ้นทะเบียนของกระทรวงมหาดไทยจะมีเจ้าของใบอนุญาต คือใครทราบไหมฮะคือผู้จัดการ ไม่ใช่เจ้าของนะผู้จัดการกฎหมายให้เอาผิดผู้จัดการกลายเป็นผู้จัดการคนนั้นมีความผิดตามกฎหมายไม่ว่าจะเป็นเปิดเกินเวลานะครับไม่ว่าจะเอาเด็กอายุต่ำกว่า18ปีเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการแพร่ระบาดโควิด -19 เชื้อโรคต่างๆเนี่ยนะครับขายเหล้าจำหน่ายสุราขายบุหรี่โดยไม่รับอนุญาต นะฮะค้าประเวณีเนี่ยคนรับผิดชอบตามกฎหมายนะต้องเข้าใจหลักกฎหมายก่อนนะคือ ผู้จัดการไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่บริษัทเว้นแต่จะเกิดความเสียหาย แล้วมีการเรียกร้องนะครับ ในวงกว้างเช่นกรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้ในผับ เจ้าของมีผู้จัดการมีความผิดตามกฎหมายเรื่องการเปิดสถานบริการเกิดมีคนตายในผับนะผมจำไม่ได้มันมีผับหนึ่งมีคนตายปรากฏว่าเกิดเหตุไฟไหม้แล้วคนในผับตายแล้วออกหนีมาไม่ได้ผู้จัดเจ้าของเนี่ยโดนชดใช้ค่าเสียหาย ผู้จัดการถูกจำคุก นะครับแล้วก็ถูกชดใช้ค่าเสียหายรายละ 2-3 ล้านบาทมี 30-40 คนนะตอนนั้นได้เสียชีวิตในอดีตจำผับชื่อผับไม่ได้นะครับในกรุงเทพมหานคร10 กว่าปีที่ผ่านมาแล้ว นะครับอันนั้นเนี่ยคนละกรณีกันแต่กรณีนี้ถ้ามีการฟ้องทางแพ่ง นะครับสำหรับผู้ที่ป่วยเนี่ยมีการฟ้องร้องทางแพ่งกับเจ้าของสถานบริการทำได้ไหมทำได้นะฮะคนละกรณีนะคดีอาญาส่วนคดีอาญาพระราชบัญญัติสถานบริการส่วนพระราชบัญญัติสถานบริการส่วนเรื่องความแพ่งเป็นเรื่อง การเอาผิดส่วนบุคคลสมมติผมติดโควิด -19 ในสถานบริการเนี่ยผมฟ้องเจ้าของสถานบริการเรียกร้องทางแพ่งเลยนะครับว่าผมติดเนี่ยผมทำให้ความเสียหายธุรกิจโน่นนี่นั่นผมฟ้องได้อันนี้เป็นสิทธิ์ของผม นั่นหมายความเป็นเรื่องของผู้เสียหายแต่ละรายนะครับแต่เรื่องคดีอาญานะครับที่ถูกดำเนินคดีเปิดสถานบริการโดยไม่รับอนุญาตเป็นความผิดตามกฎหมายของผู้จัดการผู้จัดการต้องรับผิดชอบกรณีคันชิตและชาญชัยเนี่ยที่เกิดขึ้นใน2สถานบริการนะ เขาให้การอะไรรับสารภาพว่าได้กระทำความผิดตามที่พนักงานสอบสวนได้ทำการกล่าวหานั่นหมายความว่าเขาก็ต้องมีความผิดตามกฎหมายอยู่ที่ดุลพินิจของศาลว่ามารุนแรงขนาดไหนละเมิดพรกฉุกเฉินไหมละเมิดพรกควบคุมโรคไหมนะครับถ้าละเมิดมีใบอนุญาตสถานบริการไหมไม่มีก็โดนไป2ข้อหานะครับพรกฉุกเฉินไม่ละเมิดก็รอดไปโดน2ข้อหาพอโดน2ข้อหาศาลก็จะพิจารณาว่านะครับจะจำคุกหรือไม่จำคุกซึ่งตอนนี้มันอยู่ที่ศาลเนี่ยศาลชั้นต้นศาลชั้นต้นสั่งจำคุกนะครับก็สามารถทำการประกันตัวมาได้นะครับ นั่นหมายความก็ต้องสู่ศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาต่อไปคำถามต่อไปว่าทำไมไม่จับกุม เจ้าของคือ การรับความผิดในกรณีนี้อยู่ที่ผู้จัดการ นะครับอะไรง่ายๆแต่เป็นความแพ่ง เจ้าของบริษัทที่ก่อตั้งถ้ามีหลักฐานว่าเป็นบริษัทนี้ขึ้นมาเลยตั้งนี้เป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยอันนี้มีความผิดแต่ถ้าผู้จัดการเอาเป็นของผมคนเดียวผมรับผิดชอบคนเดียวเป็นความรับผิดชอบของผู้จัดการอันนี้ในกรณีที่2นะครับ ส่วนเรื่องของการแพร่ระบาดโควิด -19 ตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างสถานการณ์โดยรวมจะเบาบางลงเมื่อไหร่ในเชิงสถิตินะครับการแพร่ระบาดโควิด -19 เริ่มต้นขึ้นประมาณวันที่6 6ก็บวกไป14วันก็ประมาณปลายเดือน เมษายนพุทธศักราช 2564 นะครับสถานการณ์จึงจะเริ่มดีขึ้น ใช้เวลานานไหมนะที่ผ่านมาเราใช้ระยะเวลาประมาณ 2-3 เดือนนะจากเบาไปหาหนักแต่ตอนนี้รัฐบาลใช้ระดับกลางปิดหมดเลยนะครับซึ่งจะส่งผลกระทบเรื่องไงเงินเยียวยาตามมาในอนาคตไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสถานบริการ นะครับจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเยียวยา ปัจจุบันได้รับผลกระทบอะไรบ้างนะสงกรานต์ก็ไม่ได้เที่ยวกันเป็นปีที่2แล้วนะครับเพราะการแพร่ระบาดโควิด -19 ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับใน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็มีการตั้ง เขาเรียกว่าสถานที่โรงพยาบาลสนามขึ้นมาซึ่งผมเคยเรียนมาตั้งแรกแล้ว ยุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยต้องมีโรงพยาบาลสนามต้องมีการเตรียมพร้อมต่อกักโรคเริ่มต้นก็ไปกักโรคที่สัตหีบตอนแรกก็จะมากักโรคที่ ในโรงพยาบาลแถวกรุงเทพไปกักโรคมาก่อนก็ไปรวมกักโรคที่สัตหีบที่มีโล่งโปร่งสบายอยู่แล้ว ทุกอย่างมันดีขึ้นพอที่สัตหีบดีขึ้นก็ตอนนี้ก็ตามจังหวัดต่างๆก็เริ่มกระจายเพราะตอนนั้นมันติดเฉพาะกรุงเทพ โดยภาพรวมทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นปลายเดือนเมษายน นะครับสถานการณ์โดยรวมจะเริ่มดีขึ้นตอนนี้ทั่วโลกเป็นอย่างไร สำหรับโควิด -19 ทั่วโลกเกิดการแพร่ระบาดในระลอกที่4ในญี่ปุ่น นะครับในอินเดียในบราซิลเกิดการแพร่ระบาดอย่างหนักในอินเดียติดกัน 1.8 แสนคน เพราะลงไปในแม่น้ำคงคาชำระล้างร่างกายในบราซิลเกิดการแพร่ระบาดเกิดขึ้นอย่างหนัก 6,000 กว่ารายนะตอนนี้อินเดียมาเป็นอันดับ2ของโลกนะครับอันดับ3กลายเป็นบราซิลอันดับ1ยังคงเป็นสหรัฐอเมริกา ผมจึงเรียนหุ้นส่วนนะแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยถ้าเราเข้าใจดูในงานปรากฏการณ์แล้วมาวิเคราะห์นะครับงานวิเคราะห์ก็จะเป็นความเชื่อแต่ความจริงนะคืองานสังเคราะห์ที่ออกมามันจะเป็นคนละรูปแบบมันใกล้เคียงแต่ก็ไม่เหมือนความจริง นะครับความจริงคือความจริงฮะตอนนี้ความจริงก็คือว่า ทำไมเจ้าของไม่ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะการรับผิดตามกฎหมายนั้นเป็นเรื่องของผู้จัดการแต่ถ้าเป็นคดีแพ่ง นะเจ้าของบริษัทถ้ามีหลักฐานชัดเจนนะเจ้าของบริษัทเจ้าของผับต้องรับผิดชอบตามกฎหมายโควิด -19 เป็นของจริงของปลอมสรุปโควิด -19 เป็นของจริงในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับการแพร่ระบาดจะดีขึ้นเมื่อไหร่ในเชิงงานสังเคราะห์จะดีขึ้นประมาณปลายเดือนเมษายนพุทธศักราช 2564 นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ